พุทธประวัติที่ได้กล่าวมาในคัมภีร์ส่วนธง นาง มัจฉาและชาละวันนี้ไม่มีปรากฏในพระไตรปิฎกนะตามตำนานเขาว่าไว้อย่างนั้น อนุโมทนากับคุณพี่ร่วมทำบุญพระป่ามาอีก100 บาทและขอให้พี่นั้นเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสมบัติร่วมทำบุญมาอย่างไรแล้ว100 บาทหนูรับวัตถุมงคลไปด้วยนะครับสารสมบัติทุกประการเถิด พี่รับวัตถุมงคลไปด้วยร่วมทำบุญมาอีก500 บาท